อ่ะคลิปนี้ผมขอพูดถึงประเด็นนี้หน่อยนะครับผม อ่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ในช่องผมเป็นกันเยอะมากเลยนะครับผมที่ว่าอยากจะได้นกคุ้นๆนกเชื่องเชื่องนะครับผม แต่ก็ ไปซื้อนกป่ากันเยอะนะครับผมอันนี้เพื่อนๆก็ต้องทำใจนะครับผมสิ่งแรกนะ เพื่อนๆไปซื้อนกป่าเข้ามาเพื่อนๆไปซื้อนกที่ว่ามันโตมาจากป่าตั้งแต่เล็กจนใหญ่นะครับผม แล้วก็มาถามผมกันเยอะมากพี่ทำไมมันไม่คุ้นง่ายๆมันไม่เชื่องไวๆ มันยังไม่สู้อะไรประมาณนี้นะ เออเพื่อนๆไปเอานกป่ามาเพื่อนๆก็ต้องทำใจนะครับผมขั้นแรกนะมันโตมาจากป่าใช่ไหมครับผม พอมันโตมาจากป่าเพื่อนๆจะให้มันคุ้นชินเร็วๆมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับผม ปกติของมันอยู่แล้วนะที่จะดิ้นกรงแตกนะประเด็นหลักเลยนะช่องผมนะชอบมี เอฟ ซี มาถามทำไมมันคุ้นช้านะ ถ้าเพื่อนอยากได้คุ้นเร็วๆเชื่องไวๆนะครับผมเพื่อนๆเลี้ยงแต่เล็กเองเลยจบนะครับผม คือพวกลูกป้อนนะครับผมแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไปเอามาจากป่าแบบนี้ เออมัน มันแห่อยู่แล้วนะอืมมันเป็นปกตินะก็เลยขอพูดถึงประเด็นนี้สักหน่อยนะครับผม ทุกคนนะครับผมอยากมีนกเชื่องอยากมีนกคุ้นๆ ที่สามารถเอามาเล่นได้ไวๆนะครับผมแล้วก็ เพราะว่าหลายคนชอบเลยนะนกกรงหัวจุกปล่อยได้แบบคุ้นแบบเชื่องอะไรแบบนั้นนะครับผม อ่ามันก็มีนะครับผมนกกรงหัวจุกที่เชื่องและเก่งมันก็มี แต่หลายๆคนนะผมได้ยิน จากปากหลายๆคนนะครับผมนกคุ้นเกินก็ไม่ใช่ดีเสมอไปนะครับผม นก อ่าแห่เกินมันก็ไม่ดีอยู่แล้วถูกไหมแต่นกคุ้นเกินมันก็ไม่ดีเสมอไปอันนี้แล้วแต่บางตัวนะครับผมการเลี้ยงนกกรงหัวจุกขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมเราด้วยนะครับผม เอาเขามาแล้วนะเขาจะปรับให้เข้ากับเราได้หรือไม่นะครับผมอย่างหลากหลายคนทำงานนะครับผม เราก็ต้องหานกที่ว่าเข้ากับสภาพเรานะตัวที่ไม่ต้องแต่งเยอะไม่ต้องทำเยอะ การจะมีนกเราควรมีอย่างไรนะเราต้องมีสักตัวสองตัวนะครับผมที่เราอยากไปสนามแข่งเมื่อไหร่เราก็หิ้วไปได้นะอันนี้ผมวิเคราะห์แบบพูดแบบตรงไปตรงมาเลยนะ เราต้องมีนกสักตัวสองตัวนะที่เราอยากจะไปแข่งเลยเราหิ้วไปได้เลยนะครับผมแต่ถ้าตัวเดียวก็ไม่ดีนะครับผม ถ้ามันไข้มันไม่สบายนะครับผมมันปัดขนเพื่อนๆจะทำอย่างไรเพื่อนๆก็ต้องมีสองตัวสามตัวถูกไหมครับผม อ่าก็แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ละคนแล้วแต่กำลังนะครับผม เออและไอประเด็นนกคุ้นนี่นะครับผมช่องผมนะครับผมหลากหลายคนผมก็เข้าใจนะอยากทำให้นกมันคุ้นเร็วมันเชื่องไวนะครับผม อ่าผมก็มาสรุปประเด็นหลักให้ก็ได้นะครับผมแบบช้าๆชัดๆนะครับผมช่องเรานะครับผมช่องนกกรงนะส่วนมากจะเป็นคำถามซ้ำๆเยอะนะครับผมแต่ผมจะพยายามหาคำตอบที่ไม่ซ้ำนะครับผมที่เป็นคำกว้างนะครับผมที่ว่าหามาได้จากเพื่อนผมหรือว่า เอฟ ซี ในช่องหลายคนนะครับผมก็มีความรู้ที่เก่งเอออันไหนผมฟังแล้วเข้าท่าผมก็เอามาทำคลิปป้อนเป็นความรู้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผม เออการจะมีนกคุ้นการจะมีนกเก่งการจะปราบนก คนเรามันก็ต้องมีวิชามารหลายทางนะครับผม อืมเพราะว่าหลากหลายคนก็อยากได้นกคุ้นถูกไหม และที่ผมอยากจะบอกนะครับผมถ้าเราพยายามกับนกตัวตัวหนึ่งอย่างถึงที่สุดแล้วนะ มันยังไม่ค่อยสู้มันยังไม่คุ้นมันยังไม่ไว้ใจแบบเราทำจนนานมากแล้ว จนเราท้อเลยนะ บอกเลยว่าเราควรพอแค่นี้แล้วหาตัวใหม่นะครับผมเพราะว่านกทุกตัวมันไม่ได้ร้องบนราวเสมอไปนะครับผม บางตัวเราปราบไอ้ตายแล้วมันก็ยังจะกลัวนกนะครับผมปราบไอ้ตายแล้วมันก็ยังไม่คุ้นนะครับผม เลยมาสรุปให้ฟังแบบสั้นๆแบบไม่ยืดเยื้อนะครับผม อ่าถ้าว่าเราลงทุนผิดที่สิบปีก็ไม่รวยจริงไหมนกกรงหัวจุกถ้าเรา พยายามกับเขาอย่างถึงที่สุดแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการนะครับผมหาใหม่นะครับผมหนึ่งปล่อย เออหรือว่าให้เพื่อนอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมต้องตัดสินใจนะครับผมเราต้องมาคิดวิเคราะห์นะครับผมว่านกมาถึงสเต็ปหนึ่ง สอง สาม สี่ เราปั้มถึงที่สุดแล้วไม่มันไม่เอาอะไรเลยเราก็ควรพอแค่นี้นะครับผมเพื่อนๆต้องพิจารณากันเอาเองนะครับผมและการวัดหัวใจนกที่จะเป็นนกเก่งได้เพื่อนๆจะต้องมา เอ่อจดบันทึกพูดง่ายๆนะครับผมเพื่อนๆจะต้องมานั่งเอ่อดูนะนกตัวนี้สู้กี่นาที หัวจิตหัวใจพัฒนาต่อจะไปเป็นนกเก่งได้หรือไม่ มันหลากหลายอย่างนะครับผมแต่ถ้าคนที่เขาเป็นเลี้ยวนะเขาจะรู้ เออแต่เรามาบอกคนที่ไม่รู้นะครับผมคนที่ว่าเพิ่งเล่นใหม่นะ เออเหมือนเรานะเราไปทำอะไรใหม่ๆเราก็พยายามหาข้อมูลนะเพื่อเก็บข้อมูลมาได้ให้ได้เยอะที่สุดนะ และนกกรงหัวจุกนะบางตัวที่มันไม่คุ้นนะมันเหสุดๆบางตัวไม่ไม่คุ้นเลยมันก็มีนะครับผม แต่มนุษย์เรานะเราต้องปล้ำไม่ถึงที่สุดก่อนนะเพื่อนๆลองสังเกตให้ดีนะครับผมอ่า เหมือนแถวบ้านผมนะ นกอยู่กับเกได้สักสี่ห้าเดือนนี่คุ้นเลยนะครับผม ไม่คุ้นได้อย่างไรล่ะเออเกขายน้ำ เกแขวน นกหน้าร้านน้ำเลยนะครับผมแล้วคนคนเข้าร้านเกวันเป็นร้อยนะ คือนกกรงหัวจุกคุณจะดิ้นได้คุณก็ดิ้นไปสิครับผมแต่คุณเดินอยู่แบบนั้นแหละครับผมพอมันดิ้นมากๆนะครับผมนกกรงหัวจุกมันเหนื่อยทีนี้ ผมเดินไปซื้อน้ำนะ คือยกมือทำเอิดมันอะไรแบบนี้มันก็ไม่กลัวแล้วนะครับผม เออ นั่นแหละครับผมคือสภาวะคนซื้อน้ำเยอะทำให้มันต้องนิ่งนะครับผม อืม เพื่อนๆเอาไปลองกันได้นะแต่ว่าเราจะมีที่ไอ้ที่คนเดินผ่านขนาดนั้น มันยากนะมันหายากนะครับผมและนกกรงหัวจุกนะครับผม เหมือนที่เพื่อนๆบอกอะต่างคนต่างอยากได้นกขุนนกนิ่งกันทั้งนั้นเลยครับผม ไม่มีใครชอบนะครับผมนกที่เหดิ้นดิ้นคงจะแตกนี่นะครับผม ขนาดผมหิ้วไปบ้านเพื่อนไอ้นกที่เหจัดๆคงจะแตกนะครับผม คือก็คือยังเขินนะเพื่อนๆคิดดูแวะซื้อน้ำซื้ออะไรนะครับผม แล้วมันบินกรงเกือบเกือบแตกนะครับผมมันไม่แตกแต่กรงแตกนะ หน้าเราก็จะแตกเหมือนกันนะครับผมอันนี้นะพูดได้เป็น ตัวอย่างนะครับผม พยายามเหมือนที่ผมบอกคลิปก่อนหน้านี้นะ เอามือแยงเปลี่ยนกล้วยเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนมะละกอบ่อยๆนะวันละสามสี่ครั้งนะ ไม่คุ้นได้รู้ไปนะครับผมแต่ว่า นกบางตัวมันไม่คุ้นมันก็มีนะครับอันนี้ก็ขอบอกกันตามตรงเลย เรื่องความคุ้นนกกรงหัวจุก อันแรกเลยที่สำคัญนะผมว่าเวลานะถ้าเราไม่มีเวลานกไม่คุ้นนะทำจนคุ้นแล้วเมื่อสักระยะหนึ่งเราไม่ได้ไปเล่นไม่ได้ทำเหมือนเดิม ไม่ได้สร้างปฏิสัมพันธ์กับนกนะครับผม มันก็กลับมาเหมือนเดิมมันก็มีนะครับผมแต่ถ้าสร้างทุกวันทุกวันนกกรงหัวจุกเป็นอะไรที่จำนะครับผม ไอคนที่แยงมือคนที่ป้อนหนอนคนที่อะไรนี่นะครับผมมันจำคนนั้นเลยครับผมคนอื่นเดินใกล้แห่มันก็มีนะครับผม อ่าแต่ว่าถ้ามันเห็นเรานี่คือมันเห็นเราถือหนอนนี่คือร้องกิ๊ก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  นกกรงหัวจุกนะครับผมสัญชาตญาณนักสู้มันมีนะเออมันรู้เหมือนกันใครเป็นเจ้าของใครไม่ทำร้ายมัน วันนี้ก็คลิป ถามว่านกเชื่อง ก็เอามาฝากกันเพียงเท่านี้นะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ